สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับมื้อนี้พ่อเฮงก็เดินทางมาที่ตลาดโศกหินขาวหรือว่าตลาดกลางดงระแนงนะครับ เพื่อจะมาตามแนวทางของแม่วาดนะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับเพิ่นมันใจหางเดียว มันไปตรงกับเลขมีที่มาด้วยนะครับ จะเป็นหางใดนั่นเป็นตัวใดนั่นขอเชิญพี่น้องเข้าไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ ก็เดินทางมา ที่ตลาดโศกหินขาวนะครับ มาสัมภาษณ์แม่วาดนะครับเด้อ
2417
เลขมีที่มาแล้วก็เลขแม่นๆของแม่วาดนะครับ
เลขมีที่มานั่นกะ2442มันโทรมาบอกเลขคือกันเพิ่นเบิ่งนนทยาออกคลิปมื้อนั้น อันแม่วาดได้อันเลข24บ่เหมือนหนูเลยหนูก็ได้24เลขเพิ่นได้มา24เดี๋ยวนี้คนหาซื้อบ่
สรุปว่า โค้งสุดท้ายนี่เลขมีที่มาตัวใดก็แม่
24
24
แม่น มันมาตรงกัน
24 นี่เป็นเลขมีที่มาบ่ครับแม่วาด
มันมาตรงกัน บ่ค่อยอยากอันนั่นออกว่างหันให้เลขบ่ถือบ่ค่อยอัน
รถเพิ่นบ่บาทนี่
ฮะ
รถเพิ่นบ่
เลขมีที่มา
ฮะ
เต้าของไผ
เต้าของข่อย
เขาซื้อขายเท่าไหร่
ตัวละ150
อ๋อเอาเตามา
140ซื้อมาคือกันเนี่ย เอามาใส่ถุงยายพี่เอวี
ขายไป
ได้ถือเลขเด้อแม่เด้อ ได้ถือเลขเด้อ
อันนี้อันเขาเก้นผมสิ
หาแกนขมแม่10 บาท อันนี้ก็10 บาทจ้าสะเดา10 บาท
สิไปส่งไหนนี่
ของหนูเองค่ะ
คลิปแรกที่มาสัมภาษณ์เพิ่นว่า
เดี๋ยวออมตะกบตะเกียบแม่อันนี้
สามีเพิ่นงวดที่ผ่านมาน่ะ57แล้วงวด
ยังไงมันสิไปขาย
มันแพงเตะ
นี้ฝันว่ามีคนเอาของ
10 บาทแพงเตะ
เพิ่นทั้งเนื้อทั้งของ
10 บาทแพงเตะ
ทะเบียนเป็น 2417
อยู่บ้านเพิ่นสิเอาไปขายเพิ่นเอาไปขายให้เพิ่นเท่าไหร่
อันนี้ขายอันแต่ถุงละ20ขาย10 บาทแม่ส่งให้10 บาท
แถมกับเตา เจ้าก็แบ่งอีกแม่เฮ็ดยังไง
แถม 10บาท
แถมอีกกับเตาซะ
แถมหยังอันนี้20 บาทเบิ้นี่ลูก
บ่ลูกเอาแค่บาทเดียว
จ้า
อันนี้ค่าเต่า 4 5 6 7 8 9 10อ๋อนี่เบิดนี่100แถมมันถุงหนึง
เออเอาบ่ยาย ยายก็ขายถุงละ20ตัว
ตลาดกันละขายบ่ได้
ก้อนให้ทะเบียนรถนะครับ 2417นะครับ ก้อนแม่วาดก็ให้เป็นเลขทะเบียนรถนะครับ 2417นะครับ ทะเบียนรถนะครับผม ร้อยเพิ่นขายของ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ว่าเสียงอาจจะมีเสียงรบกวนหลายเพราะว่าลมแห้งนะครับ เพราะว่าลมแห้ง ไกลหอดเด้อ
เพิ่นขายของเพิ่นก็จะบ่ค่อยมีเวลาคุยนะคะแต่นนทิยาจะ
เมืองทีมงานของเขานะครับ ก็นั่งหุ่มนั่งล้อม แม่วาดนะครับ
เลขมีที่มา24หางเดียวบ่แม่ ล้มพี่น้อง24หางเดียว ตั้งแต่ต้องงวดน่ะแม่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นว่าคนเอาดอกบัวขึ้นรถแล้วก็แฟนเพิ่นฝันว่าคนเอาของใส่รถทั้งเนื้อทั้งของนะคะ เป็นทะเบียนรถเป็น 2417แต่ว่ามื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าเลขมีที่มา24หางเดียวแม่เพิ่นบอกว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเลขมีที่มานี่ล่าง
ล่างเลขเพิ่นมาล่าง แต่ว่าซื้อบนซื้อล่างโลด
เน้นล่างที่ว่าเพิ่นกันบนไว้
มันเน้นบ่ได้เน้นเน้นล่าง ล่างแล้วมาแต่ล่าง
เน้น 24นี่บ่แม่วาด
ว่าหัน 19แล้วก็ว่าล่างตัวเดียว มันออก91เพิ่นมาเอาเลขนำหนูนี่ มื้อนั้นเรามา
อืม
งวด19เพิ่นมา 1มา 19มันออก91
แม่นเรามา 19บัดนี้ของเฮานี่มันเป็น 91ได้บอกให้เพิ่นกลับเพิ่นว่าสิบ่กลับเลข19นี่ซื้อ300เงิน
จ้า
บัดเลข91นี่เฮาบังคับให้กลับเพิ่นเลยซื้อ10 100เดียว ได้91 100เดียว เลขมีที่มานี่
เลขมีที่มามันเป็นแต่ตามพร้อมเลขหางเดียวนะคะสำหรับคนทุนหน่อย
แม่น
ตามทุกงวดได้จะดีนะคะเพิ่นบ่หลายคูณเนาะแม่มันจะมาหางเดียว
ได้ตัวเดียว ว่างหันได้19บัดนี้ได้24มันตรงกันโทรลัดกันมือนนทยามา
แม่เลยว่ามันตรงกันกับเลขรถแม่ข้างหน้ามัน
แม่นแม่น
เลขของแม่เลขรถแม่มันเป็น2417เนาะที่ว่าพ่อบ้านฝันว่าคนเอาของเอาเนื้อขึ้นรถ
24 เลขอันนี้มันมีบนมีล่างนี่เราต้องซื้อบนซื้อล่างเลขมันมีบนมีล่าง
แม่เราว่าเลขมีบนมีล่าง
เราต้องซื้อบนมีล่าง
เอาไปบนล่างกลับตัวความแห่งดีแล้วเนาะ
แม่น แม่น แต่เราซื้อตัวเดียว
แต่หนูมาสัมผัสมาแม่ก็บ่ทันฝันเลยบ่ค่ะ
ฝันว่าได้อันฆ่า สัตว์ประหลาดอิหยังจักอย่างนี่แหละ แทงแล้วก็แทงแล้วก็บ่ตายเดะเลยกระโดดขึ้นเทิงน่ะเสียบคอ
เอามันบ่อยู่แล้วบ่เลขมันน่ะ
จั่งใดจั่ง ฝันว่าฆ่าเขาแหม ตาย
มันว่าขาเขาตาย
เออฮะ
เอาเลขที่มาหนูมาสัมภาษณ์บ่อยู่แล้วติซั่นน่ะ
เสียบลง เลขมันเฮานั่นเลขตายแล้ว เลขอยู่แล้ว
แม่เราว่าเลขตายแล้วเลขอยู่แล้ว ฝันว่า ฆ่าสัตว์ประหลาดตายแล้วว่ามีดเสียบเลยเสียงอาจสิรบกวนจักหน่อยเสียงบ่ค่อยได้ยินแล้วแม่ว่าเราก็เป็นคนเว้าเสียงเบา แล้วพ่อบ้านฝันอีหยังอีกบ่ เพิ่นฝันต่องวดว่าเอาของกับเนื้อขึ้นรถนี่แล้วเป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันอีกบ่พ่อบ้านแม่
แล้วฝันว่าคนมามักเฮานี่แหล้วเขาศูนย์ <laughs> เราบ่เว้า
อ๋อเราบ่เว้า
เราหึง
อ๋อเราหึงเข้าใจอยู่งวดนี้เราฝันอีกแล้วบ่ว่าคนมามักแม่
อืม ฝันว่าคนมามัก
ฝันอีกแล้วเอ้า
ว่าเอ้ามันไปนอนนา ฝันว่าคนมามัก
งวดว่าหันกับฝันว่าแม่วาดเอาผู้ชายซ้อนมอเตอร์ไซค์พากันไปเที่ยว
อืม อืม
เลขเลยออกเลขรถมอเตอร์ไซค์057มันงวดนี้ฝันว่าคนมามักแม่วาดเอ้าเลขบ่อยู่นำแม่เหรอติซั่นน่ะ
นี่นะ
เลขอยู่นี่ละนะครับเลขอยู่นี่ละเลขอยู่นำแม่วาดนี่ละ
แม่วาดเกิดพ.ศ.ใดคะ
16
พ.ศ. 16
อันนั้นหน่วยจักบาทจ้ะ
ลูกละ20จ้ะ
พ่อบ้านเพิ่นฝันหน่อยๆ ตั้งแต่ต้องงวดฝันว่าเกี่ยวกับรถบัดใกล้มือ เมียเพิ่นก็หึงเพิ่นบ่อยากเว้าหลาย
ปกติกันฝันว่าจังสั้นนี่ตัวเลขสีเข่า นะครับเป็นฝันว่ามีผู้มานี่ตัวเลขเข่านะครับว่าลัทธิของผู้ใด หรือว่าถือจับมึงสินะครับตำรวจจับมึงสิก็แสดงว่าเลขอยู่แล้วนะครับ
ขึ้น เอาไปยัง แล้วไปนอนหน้าเลย ใช่มามักเดี๋ยวศูนย์มาจัน
อ๋อเพิ่นศูนย์
เรื่องเว้าเรื่องกินข้าว
เพิ่นศูนย์มามีผู้ฝันว่ามีผู้ชายมา
แม่นแม่น
มักเมียเพิ่นเพิ่นเลยศูนย์
แม่นบอกไปฟัง
อ้าว
มองไม่เศร้า
สรุปว่าเลขอยู่นำแม่วาดก็มี24นี่แหละพี่น้องเลขมีที่มา24เลขทะเบียนรถที่เพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นเป็น2417ที่คลิปแรกนะคะคลิปนี้ก็เลขมีที่มา 24
สองสี่ว่าไม่ขายเลย ลอตเตอรี่ก็ไม่ขายบ่ไม่ขาย
อ่านหมดแล้วบ่แม่เอ้า เฮาคือหูซ่าแต่ซั่น
ใต้ดินก็ไม่ขาย
แถวตลาดกลางดงบ่มีขายแล้ว
มันคือกันกับพศนะ
บ่
พศ
ฟังเด้อพี่น้องแม่วาดว่าตลาดตรงนี้24บ่มีขายลุงเฮงบ้านเจ้ามีขายบ่
มีอยู่
น่ะ
นี่อยู่ไปซื้อ
เดี๋ยวจะไปซื้ออยู่บ้านเอาดอก
นี่อยู่ไปซื้อ
แม่วาดว่าตลาดนี้บ่มีขาย
เดี๋ยวไปซื้ออยู่บ้านเนาะ
เดี๋ยวมันสิลงลางลงบนลงลาง
แล้วต้อง ซื้อกันบนกันล่าง
เลขมีที่มามาหัวเดียว
เลขมีที่ล่าง
โตมา
เลขมีที่มาในส่วนมากมันมาล่างแต่ว่ากันบนล่างไว้
แม่วาดแม่วาดออกคลิปอีกแล้ว เลขเหมือนกันกับหนูเลยว่ะ
ตามนั้นนะครับเนาะ เลขแม่วาดที่มีอยู่หางเดียวนะครับคือ2442นะครับโตเน้นโตชัวเลยนะครับ2442เลขมีที่มานะครับไปตรงกับทะเบียนรถของแม่วาดนะครับทะเบียนรถแม่วาดนี่ก็คือ2417นะครับ ตรงกับทะเบียนเพื่อนเพิ่นเลย มั่นใจนะครับ พี่น้องก็ลองหาเบิ่งนะครับหาที่หาได้นะครับขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆขอให้ถูกหวยนำกันทุกท่านทุกคนนะครับ